เรื่องที่ 7 เรื่อง พระเทวทัต ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภการได้ผ้ากาสาวะ อันบุคคลนำมาแต่แคว้นคันธาระของพระเทวทัต ในกรุงราชคฤห์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อนิกกะซาโวเป็นต้น ตอน พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่ชาวกรุงราชคฤห์ ความพิสดารว่า สมัยหนึ่ง พระอัครสาวกทั้งสอง พาบริวารของตนองค์ละ500รูป ไปทูลลาพระศาสดาแล้ว ได้ไปจากพระเชตวันสู่กรุงราชคฤห์ ชาวกรุงราชคฤห์รวมเป็นพวกเดียวกัน2คนบ้าง3คนบ้าง หลายคนบ้าง ได้ถวายอาคันตุกะทาน อยู่มาวันหนึ่งท่านพระสารีบุตรเมื่อจะทำอนุโมทนา แสดงธรรมอย่างนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ทายกคนหนึ่งถวายทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ทานนั้นย่อมได้ ทายกนั้นย่อมได้โภคสมบัติในที่แห่งตน เกิดแล้วเกิดแล้ว แต่ไม่ได้บริวารสมบัติ คนหนึ่ง ชักชวนคนอื่น ส่วนตนเองไม่ถวาย ผู้นั้นย่อมได้บริวารสมบัติในที่แห่งตน เกิดแล้วเกิดแล้ว แต่ไม่ได้โภคสมบัติ คนหนึ่ง แม้ตนเองก็ไม่ได้ถวาย แม้คนอื่น ก็ไม่ชักชวน ผู้นั้น ย่อมไม่ได้แม้วัตถุ มาตรว่าข้าวปลายเกรียนพออิ่มท้อง ย่อมเป็นคนอนาถา หาปัจจัยไม่ได้ ในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว คนหนึ่ง ทั้งตนเองก็ถวาย ทั้งชักชวนคนอื่น ผู้นั้น ย่อมได้ทั้งโภคสมบัติ ทั้งบริวารสมบัติ ในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว สิ้นร้อยอัตภาพบ้าง พันอัตภาพบ้าง แสนอัตภาพบ้าง ตอน นิมนต์ภิกษุพันรูปรับภัตตาหาร บุรุษผู้บัณฑิตคนหนึ่ง ฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้วคิดว่า ท่านผู้เจริญพระธรรมเทศนาน่าอัศจรรย์นัก พระผู้เป็นเจ้าสารีบุตรกล่าวเหตุแห่งความสุข เราทำกรรมอันยังสมบัติทั้งสองเหล่านี้ให้สำเร็จ ย่อมสมควร ดังนี้แล้ว จึงนิมนต์พระเถระว่า ท่านขอรับ พรุ่งนี้ขอนิมนต์ท่านทั้งหลายรับภิกษาของผมเถิด พระเถระถามว่า ท่านต้องการภิกษุเท่าไร อุบาสกย้อนถามว่า ก็ภิกษุที่เป็นบริวารของใต้เท้ามีเท่าไหร่ขอรับ พระเถระ มีประมาณพันรูปอุบาสก อุบาสก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอใต้เท้าพร้อมด้วยภิกษุทั้งหมดทีเดียว โปรดรับภิกษาของผม พระเถระรับนิมนต์แล้ว ตอน ชวนชาวบ้านถวายภัตตาหาร อุบาสก เที่ยวไปในถนนพระนคร ชักชวนด้วยคำว่า ข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลาย ฉันนิมนต์ภิกษุไว้ 1,000 รูป ท่านทั้งหลายจักอาจถวายภิกษาแก่ภิกษุมีจำนวนเท่าไหร่ ท่านทั้งหลายจักอาจถวายภิกษาแก่ภิกษุมีจำนวนเท่าไหร่ พวกมนุษย์ กล่าวโดยเหมาะพอควรแก่กำลังของตนของตนว่า พวกฉันจักถวายแก่ภิกษุ10 รูป พวกฉัน20 รูป พวกฉัน100 รูป อุบาสกกล่าวว่า ถ้ากระนั้น เราทั้งหลายจักประชุมหุงต้มรวมกันในที่แห่งเดียว ขอท่านทุกๆคน จงรวบรวมวัตถุต่างๆมีน้ำมันงา ข้าวสารเนยใสน้ำอ้อยเป็นต้น ดังนี้แล้ว ให้รวมสิ่งของไว้ในที่แห่งเดียว ที่นั้นกุดุมพีผู้หนึ่ง ให้ผ้ากาสาวะอันนำมาจากแคว้นคันธาระ ซึ่งมีค่า100,000แก่อุบาสกนั้นแล้วสั่งว่า ถ้าทานวัตรของท่านยังไม่เพียงพอไซ ท่านพึงจ่ายผ้าผืนนี้ให้ครบส่วนที่บกพร่อง ถ้าทานวัตรของท่านเพียงพอไซ ท่านพึงถวายผ้าผืนนี้แก่ภิกษุรูปที่ท่านปรารถนา ในการนั้น ทานวัตรทุกๆอย่างของอุบาสกนั้นเพียงพอแล้ว อะไรอะไรชื่อว่าบกพร่องไม่ได้มี อุบาสกนั้นจึงถามมนุษย์ทั้งหลายว่า ผ้ากาสาวะอันมีค่า ผ้ากาสาวะ อันหาค่าไม่ได้ผืนนี้ อันกุฎุมพีผู้หนึ่ง กล่าวอย่างนี้แล้วมอบให้ไว้ ทานวัตรของพวกเราก็มีเหลือเฟือแล้ว เราทั้งหลายจะถวายผ้ากาสาวะผืนนี้แก่ท่านรูปไหนเล่า ตอน ถวายผ้าราคาตั้งแสนแก่พระเทวทัต พระบางพวกกล่าวว่า ถวายแก่พระสารีบุตรเถระ บางพวกกล่าวว่า พระเถระมักมาในเวลาข้าวกล้าแก่แล้วก็ไป พระเทวทัตเป็นสหายในการมงคลและอวมงคลทั้งหลายของพวกเรา ดำรงอยู่เป็นนิจ เหมือนหม้อน้ำ พวกเราจะถวายผ้าผืนนี้แก่ท่าน แม้เมื่อถ้อยคำไป เป็นไปหลายทางอย่างนั้น พวกที่กล่าวว่า ควรถวายแก่พระเทวทัต ได้มีจำนวนมากกว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นพวกเขาจึงได้ ถวายผ้ากาสาวะนั้นแก่พระเทวทัต ตอน เทวทัตนุ่งห่มผ้าไม่สมควรแก่ตน พระเทวทัตนั้น ตัดผ้านั้นแล้วเย็บ ย้อม นุ่งห่มเที่ยวไป พวกมนุษย์เห็นท่านแล้วจึงพูดกันว่า ผ้าผืนนี้หาสมควรแก่พระเทวทัตไม่ ควรแก่พระสารีบุตรเถระ พระเทวทัตนุ่งห่มผ้าอันไม่สมควรแก่ตนทีเดียว เที่ยวไป ขณะนั้น ภิกษุผู้อยู่ต่างทิศรูปหนึ่ง ออกจากกรุงราชคฤห์ไปสู่กรุงสาวัตถี ถวายบังคมพระศาสดา เป็นผู้อันพระศาสดาทรงทำปฏิสันถาน ตรัสถามถึงการอยู่ผาสุกของพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว จึงกราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมด จำเดิมแต่ต้น พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุ เทวทัตนั้น ทรงผ้าที่ไม่สมควรแก่ตนในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนเธอก็ทรงแล้วเหมือนกันดังนี้แล้ว ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ตอน ครั้งก่อนเทวทัตเป็นนายพรานช้าง ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ในพระนครพาราณสี นายพรานช้างชาวพระนครพาราณสีผู้หนึ่ง ล้มช้างแล้ว นำงาหนังไส้ใหญ่ และเนื้อล่ำมา แล้วขายเลี้ยงชีวิต ครั้งนั้น ช้างหลายพันเชือกเดินหากินอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง พบพระปัจเจกพุทธเจ้า หลายพระองค์ จำเดิมแต่การนั้น เมื่อไป หมอบลงด้วยเข่าทั้งสองแล้ว จบ คือไหว้ ในการที่ไปและมาทุกครั้ง แล้วจึงผ่านไป วันหนึ่ง นายพรานช้างเห็นกิริยานั้นแล้วคิดว่า เราล้มช้างเหล่านี้ได้โดยยาก ก็ในการ ไปและมา ช้างเหล่านี้ย่อมจบพระปัจเจกพุทธทั้งหลาย มันเห็นอะไรหนอจึงจบ กำหนดได้ว่า เห็นผ้ากาสาวะดังนี้แล้ว ดำริว่า บัดนี้แม้เราได้ผ้ากาสาวะย่อมควร เมื่อพระปัจเจกพุทธรูปหนึ่ง ลงไปสู่ ชาติสะสงน้ำอยู่ วางผ้ากาสาวะทั้งหลายไว้ที่ริมฝั่ง จึงลักจีวรไป จับหอกนั่งคลุมโปงอยู่ที่ ริมถนนริมหนทางที่ช้างเหล่านั้นไปมา หมู่ช้างเห็นเขาแล้วจึงจบด้วยสำคัญว่า พระปัจเจกพุทธะ แล้วก็ผ่านไป นายพรานช้างนั้นเอาหอกพุ่งถูกช้างตัวไปข้างหลังช้างเหล่านั้นทั้งหมด ให้ตายแล้ว ถือเอาส่วนต่างๆมีงาเป็นต้น ฝังส่วนที่เหลือในแผ่นดินแล้วไป ในการต่อมา พระโพธิสัตว์ ถือปฏิสนธิในกำเนิดช้าง ได้เป็นหัวหน้าช้างเป็นนายโขลง ถึงในการนั้น นายพรานช้างนั้นก็คงทำอยู่อย่างนั้น พระมหาบุรุษทราบความหมดสิ้นไปแห่งบริษัทของตน จึงถามว่า ช้างเหล่านี้ไปไหน จึงเบาบางไป เมื่อเหล่าช้างนั้นตอบว่า ไม่ทราบนาย คิดว่า ช้างทั้งหลายจะไปไหนไม่บอกเราก่อนจักไม่ไป อันตรายพึงมี นึกสงสัยว่า อันตรายพึงมีแต่สำนักแห่งบุรุษ ผู้นั่งคลุมผ้ากาสาวะในที่แห่งหนึ่ง เพื่อจะจับบุรุษนั้น จึงส่งช้างทั้งหมดล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตนมาล้าหลัง นายพรานช้างนั้น เมื่อช้างที่เหลือจบ แล้วเดินไป เห็นพระมหาบุรุษกำลังเดินมา จึงม้วนจีวร พุ่งหอกไป พระมหาบุรุษ คุมสติเดินมา ถอยกลับไปข้างหลังหลบหอกแล้ว ทีนั้น จึงวิ่งแปลเข้าไป เพื่อจะจับนายพรานช้างนั้น ด้วยสำคัญว่า เจ้าคนนี้ให้ช้างของเราฉิบหายแล้ว นายพรานช้างนอกนี้ แอบบังต้นไม้ต้นหนึ่ง ทีนั้น พระมหาบุรุษ เอางวงรวบเขา พร้อมกับต้นไม้หมายใจว่า จักจับฟาดลงที่แผ่นดิน ครั้งนั้น เห็นผ้ากาสาวะที่เขานำออกแสดง จึงยับยั้งไว้ ด้วยคิดเห็นว่า ถ้าเราจะประทุษร้ายในบุรุษนี้ไซ ชื่อว่าความละอายในพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธะ และพระขีณาสพ หลายพันองค์ จักเป็นอันเราทำลายแล้ว ซักถามว่า ญาติของเราประมาณเท่านี้เจ้าให้ฉิบหายแล้วหรือ นายพรานช้างรับสารภาพว่า จ้านาย พระมหาบุรุษกล่าวว่า เพราะอะไรเจ้าจึงได้ทำกรรมอันหยาบช้าอย่างนี้ เจ้าห่มผ้าไม่สมควรแก่ตน สมควรแก่ท่านผู้ปราศจากราคะทั้งหลาย เมื่อทำกรรมอันลามกเห็นป่านนี้ ชื่อว่าทำกรรมอันหนัก ก็แล ครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้ว เมื่อจะข่มขี่ให้ยิ่งขึ้น จึงกล่าวคาถาว่า อนิกาซาโวกาซาวัง โยวัฏทังปริดเหสติ อาเปโตดมสัจเจนะ นะโซกาซาวะมรหติ โยจะวันตกะสาวัสสะ สีเลสุสุสมาหิโต อุเปโตดมสัจเจนะสะเวกาซาวะมรหติ ผู้ใด มีกิเลสดุจน้ำฝาด ยังไม่ออก ปราศจากธรรมะและสัจจะ จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด พึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นแล ย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ดังนี้แล้ว กล่าวว่า เจ้าทำกรรมอันไม่สมควร แล้วก็ปล่อยเขาไป ตอน ของดีย่อมควรแก่คนดี หาควรแก่คนชั่วไม่ พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงย่อชาดกว่า นายพรานช้างในกาลนั้นได้เป็นเทวทัตในบัดนี้ ช้างตัวประเสริฐผู้ข่มขี่นายพรานช้างนั้น คือเราเองดังนี้ ตรัสว่า ภิกษุ ไม่ใช่แต่ในการนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เทวทัตก็ส่งผ้าไม่สมควรแก่ตนเหมือนกัน ดังนี้แล้วได้ภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า อนิกะซาโวกาซาวัง โยวัฏทังปริดเหสติ อาเปโตดมสัจเจนะ นะโซกาซาวะมรหติ โยจะวันตกะซาวสะ สีเลสุสุสมาหิโต อุเปโตดมสัจเจนะสเวกาซาวะมรหติ ผู้ใด มีกิเลสดุจน้ำฝาดยังไม่ออก ปราศจากธรรมะและสัจจะ จักนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด พึงเป็นผู้มีกิเลสดุจ น้ำฝาดอันคายแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นแล ย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ เนื้อความนี้บัณฑิตพึงแสดงแม้ด้วย ฉัตทันตชาดกดังนี้แล ตอนแก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อนิกสาโวความว่า ผู้ชื่อว่ามีกิเลสดุจน้ำฝาด เพราะกิเลสดุจน้ำฝาดทั้งหลาย มีกามราคะเป็นต้น บทว่า ปริดเหสติ ความว่า จักใช้สอยด้วยสามารถแห่งการนุ่งการห่มและการลาด พระบาลีว่า ปริดเหต พระบาลีว่าปริดหิตสติก็มี บาทพระคาถาว่าอเปโตดมสัจเจนะ ความว่า ปราศจาก อธิบายว่าพราก จากการฝึกอินทรีย์ และ วจีสัจจะ อันเป็นฝ่ายปรมัตถสัจจะ บทว่าณโซเป็นต้น ความว่า บุคคลนั้น คือผู้เห็นปานนั้น ย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ บทว่า วันตกะสาวัสสะ ความว่า พึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว คือมีกิเลสดุจน้ำฝาดอันทิ้งแล้ว ได้แก่ มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันละแล้วด้วยมรรคสี่ บทว่า สีเลสุ ได้แก่ ปาริสุทธิศีลสี่ บทว่า สุสมาหิโต ได้แก่ ผู้ตั้งมั่นดีคือดำรงอยู่ด้วยดี บทว่า อุเปโตความว่า ประกอบด้วยการฝึกอินทรีย์และวจีสัจจะ มีประการดังกล่าวแล้ว บทว่าสะเวเป็นต้น ความว่า บุคคลนั้นคือเห็นป่านนั้น ย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะนั้น ในการจบคาถาภิกษุผู้อยู่ในต่างทิศนั้น ได้เป็นพระโสดาบัน ชนแม้เหล่าอื่นมีจำนวนมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนาได้สำเร็จประโยชน์แก่มหาชน ดังนี้แล เรื่อง พระเทวทัต จบที่ 112